สดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Cabal M นะอ่าตอนนี้อยู่ในตัวหลักและกำลังปั้น เล่นได้แค่ช่วงเที่ยงคืน ขึ้นไปเล่นวันละ สองสาม ชั่วโมงเลเวลช้าหน่อย อ่ะ แล้วทีนี้ วันนี้หัวข้อคือพูดถึงการพูดถึง Stain Clone ก็คือหินอันนี้ จะบอกว่ามันอยู่ในหัวข้อฝากขายตรงไหนนะ อ่า ฝากขายเข้าฝากขายนะ อยู่ในหน้าของ Quest Item Quest Item นี่เลื่อนมาข้างล่างข้างล่างนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่อันที่ ห้า Quest Item แล้วก็อยู่ที่ Mission Item นะ กดเข้ามาปุ๊บ ที่ Type ถ้าเกิดเราไม่เห็นเป็นชิ้นแรกให้กดที่ Type แบบเหมือนประเภทอะแล้วเลือก Stain Clone หินมันจะหน้าตาเป็นหินแปดเหลี่ยม สีมินมินแบบนี้ Stain Clone มันเหมือนหินสารพัดประโยชน์ มันใช้ในการทำหลาย ๆ อย่างปุ๊บเราพูดเราเรามาพูดถึงต่อไป Stain Clone หาจากไหน หาจากอ่า quest แคปซูลหรือ quest ไข่ เรียกกันว่า quest ไข่ ในนี้ไม่มีขาย ตอนนี้หาไม่มีขายหาจากไหนอ่าใน shop ใน shop ใน shop เดี๋ยวผมขอดูหน่อย ผมเห็นว่ามันมีขายอยู่แต่ว่าผมลืมอ่ะ นี่ไง อยู่ในหัวข้ออ่า convenient ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ แล้วก็ training book เนี่ยคือ quest ไข่ ถามว่าพวกนี้คือ quest อะไร quest ให้ลงดัน ดี เอ็กซ์ แบบพรีเมียม ย้ำนะ แบบพรีเมียมเท่านั้น ก็มันก็จะบอกว่าที่ลงเมื่อเราเรียน quest มาแล้วมันจะพาเราไปลงดัน ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าดันดันไหนเป็นของดันรถไฟนะ ส่วนใหญ่ถ้าซื้อใช้กันอ่ะจะเป็นของดันรถไฟเพราะลงง่ายและจบไว ถ้าจำไม่อยากมั่วจำไม่ได้ลืม อันนี้ลืมจริงๆ ไม่ได้เล่นมาสักพักตอนเกาหลี อ่ะ ก็คือซื้อหนึ่งคือซื้อจากใน shop สอง drop ในดัน ดี เอ็กซ์ ขั้นพรีขั้นพรีเมียมอ่ะ ขั้น hard อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่า drop ไหม ผมเคย drop แต่ในขั้นพรีเมียม quest ไข่อะนะ แล้วถามว่ามันเอามาทำอะไรบ้างต่อไป มันเอามาทำอะไรบ้าง ราคาเราเห็นแล้วเนาะแปดแสนเมื่อกี้แปดแสนอ่ะแป๊บหนึ่ง เราตีตัวเลขให้ก่อน ถ้าเกิดเราซื้อ quest ไข่เมื่อกี้มา สิบห้าเพชร ตีเป็น สิบห้า บาท อ่า แล้วมาขาย แปดแสน เมื่อกี้ อ่า แปดแสน quest ไข่ได้ ห้า ชิ้นนะ เดี๋ยวจะดูราคา ปึ๊บ ห้า ชิ้น เดี๋ยวเราแยกมาแบ่ง item หนึ่ง สอง สาม ห้า ชิ้น อ่า ชิ้นละ แปดแสนเจ็ด นะ แปดแสนเจ็ด ปึ๊บ อ่ะ ดู เราจะได้ สามล้านเก้า ก็เฉลี่ยก็คือ ยี่สิบ บาท ประมาณ ยี่สิบ บาท ซึ่ง เอ่อ การเอา Stain Clone มาขายอ่ะ ผมอยากแนะนำว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เพราะว่าการ craft Stain การจะเอา Stain Clone มาขายได้เนี่ย มันต้องเอาไป craft ก่อน มันถึงจะขายได้แล้วมันมีโอกาสแตก คือถ้าแตกก็คือ ห้า ก้อนที่เราทำมา มันจะหายไปเลย อ่ะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปถึงจุดนั้นอีก อธิบายละเอียดอีกทีหนึ่ง อ่ะ ก่อนอื่น Stain Clone เอาไปทำอะไรบ้าง ในที่นี้ง่ายๆก่อน เอ่อ มันจะมีให้แลกที่ เอ็น พี ซี Grocer ที่เมืองไอซ์เท่านั้น Body Ice เลือก Grocer ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมรู้ทางแล้วแต่ผมจะพาให้ดู เอ็น พี ซี นี้ ปึ๊บ จะอยู่ตรงหน้าทางเข้าทางไปแจ อ่ะ เปิดร้าน ปุ๊บ เริ่มมาข้างล่าง เนี่ย มันจะมีให้แลกเห็นไหม ใช้ Stain Clone ห้าก้อน ตัง แปด เอ็ม ขนนก ใช้เงิน สี่ เอ็ม แล้วก็ Stain Clone สาม ซึ่ง อ่ะ แล้วทีนี้ ในตอนนี้ผมมองว่ามาแลกที่ Grocer อ่ะ มันยังไม่คุ้ม มันน่าจะคุ้มตอนหลังๆอ่ะ หลายๆเดือนไปแล้ว ตอนนี้คือซื้อขนนกมาบวกจากในช็อปเลย ผมว่าคุ้มกว่า ไหนนะ อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ อยู่หน้า Functional แล้วก็ Equipment ก็เนี่ย Arcana เนี่ย ซื้อมาเลยราคาเท่ากัน แต่ผมอยาก ถ้าอยากจะบวกนะ ถ้าจะซื้อเป็นเพชรมาบวกอ่ะ อยากให้บวกเป็นขนทองก่อน ขนทองอ่ะ มันใส่ได้ทุกตัวไง ส่วนขนขาวกับขนดำอ่ะ มันแล้วแต่คนจะใส่ว่าจะใส่สายลงดันหรือสาย สาย พี วี พี อ่ะ ต่อมา มันเอาไปทำอะไรได้อีก ต้องมาที่เมืองพอร์ตลักฮะ มันอยู่ในหัวข้อคราฟและต่อต่อไป มันเอามาทำสิ่งนี้ ก่อนอื่น ถ้าเกิดอยากจะขาย Stain Clone เราต้อง craft นี่เห็นไหม Stain Clone set ใช้แต้มศูนย์คือสามารถ craft ได้เลย แต่เมื่อเรา craft เราไม่ได้แต้มนะ เสียค่าเรียนเป็น สิบ เอ็ม หรือใช้กุญแจโคอี้หนึ่งดอก เมื่อเรา craft ไอเนี่ยจากไอเนี่ยที่มันผูกมาตัวละครอ่ะ มันจะสามารถ มันจะได้เป็นแพ็คอย่างเงี้ย มาเปิดใช้อีกที ซึ่งสามารถเอาไปขายได้ แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกไปมันมีโอกาสแตก ผมเรียกได้ว่า เอ่อ craft ประมาณ ห้า ครั้งอาจจะแตก หนึ่งถึงสอง ครั้งอ่ะ ถ้าดวงดีก็อาจจะไม่แตกเลย ถ้าแตกคือแบบไม่คุ้มละ บอกเลยถ้าแตกคือไม่คุ้มเลยขาดทุน อ่ะ ต่อมาทำอะไรได้อีก เดี๋ยวผมขอกดรายการโปรด ผมเลือกไว้แล้ว นี่การ craft charm Ember หรือ charm ทุกสีเลย สีเขียว เอ้ย สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีแดง ใช้ Stain Clone เหมือนกันหมดเลย เห็นไหม ใช้ Stain Clone สี่ก้อน นี่คือขั้นแรกนะ บวกหนึ่งอ่ะ จะใช้สี่ก้อน บวกสอง บวกสาม จนถึงขั้นสุดท้ายอ่ะ ใช้ Stain Clone ในการ craft ด้วยหมดเลย แล้วต่อมาอะไรอีก เอ่อ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาก่อน หาก่อน ผมไอ้นี่ไว้ ปุ๊บปุ๊บ สี่พันแต้ม ไม่ใช่ ห้าพัน อ่ะ จะมาที่ตรงนี้ต่อ มันจะใช้นี่ เอ่อ อันนี้เรียกว่ากล่อง กล่องสุ่มผนึก อ่า เรียกว่ากล่องปลดอาวุธ หรือปลดชุดอ่ะ มันจะให้เป็นกล่องมาเนี่ย เป็นขูบมอบ ไอเนี่ย ไอเทมเนี่ย ปึ๊บ ให้เราแกะให้เราหนึ่งอัน ก็คือให้เรามาเปิดใช้อีกทีหนึ่ง มันไว้สำหรับการปลดอาวุธ คือ craft มาใช้ในการปลดอาวุธอะ อาวุธตามขั้นต่างๆ มันก็จะมี medium ก็คือหินไอของที่ใช้หินส้มบวก แล้วต่อมาก็ช่วงแต้ม หกพัน ก็เป็นขั้น high เป็นขั้น high เจ็ดพัน ก็เป็นขั้น highest เจ็ดพัน เป็นขั้น highest ก็คือที่แบบปลดอาวุธขาวกันอะ อาวุธขั้น จี สิบเอ็ด ขึ้นไป ก็จะใช้ Stain Clone สามสิบ ก้อน แนะนำให้ใช้โคอี้โทเค็นเรียนนะ เพราะว่าใช้ M ไม่คุ้มหรอก อ่ะ มันก็จะใช้ประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ที่ใช้กันก็คือการเอาไปแลกประดับมาตีบวกขายกัน อ่ะ เดี๋ยวแถมไปนิดนึงแล้วกันว่าตีบวกประดับใช้อะไรบวกกัน ก็ใช้หินที่ลงในแจลงในแจเขียวนะ เดี๋ยวผมจะจะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน ถึงผมเคยทำแล้วอะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำแยกไง นี่จะกุญแจดอกละสองล้านห้า เวลร้อยสามสิบขึ้นไปถึงจะลงได้ ลงมาแล้วต้องมีแต้มครับ สี่พันห้าร้อย แต้ม ที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ตรง เอ็น พี ซี อ่ะ สี่พันห้าร้อย แต้ม ถึงจะสามารถ craft ได้นะ craft ได้แล้วมันจะเป็นหินแบบนี้ เราสามารถซื้อได้เลยไม่ต้อง craft ก็ได้ เสี่ยงดวงเอาก็อยู่ที่หัวข้ออัปเกรดไอเทม อยู่หัวข้อ core แล้วก็ type type เลื่อนมาข้างล่างเป็น Chaos Core ปุ๊บ มันจะเป็นหินแบบนี้ อุ้ย ก้อนละ เจ็ด เอ็ม แล้วตอนแรก สี่ล้านห้า สงสัยโดนเหมาไป ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ ตีไปว่ามันจะอยู่ประมาณก้อนละ ห้าล้านแล้วกัน ช่วงนี้ตอนนี้ขาดตลาด ต่อมา เออ แล้วก็เอาไปบวก เออ เอาไปบวกเลย ซื้อมาซื้อขนนก หรือ อ่ะ ตอนนี้มันบวกได้แค่ขนนกเนาะ แนะนำให้บวกขนนกสีทองแล้วกัน ถ้าจะบวก ก็ตีบวกไปเลย โอกาสก็คือมีแค่ติดกับไม่ติด ถ้าไม่ติดคือของหายไปเลย ถ้าติดก็คือของยังอยู่ แล้วก็แพงขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ของจะราคาแพงขึ้นประมาณสามเท่าเนี่ย เนี่ยผมบวกมาได้บวกแปดสองชิ้น ราคาไม่รู้ว่าขายออกไหม มันอาจจะต้องลดลงเรื่อยๆ เราก็ต้องรอดูต่อไป โอเค ก็จบคลิปเกี่ยวกับ Stain Clone ประมาณนี้เนาะ Stain Clone มักจะคู่กับ Chaos Core ในการบวก โอเค สวัสดีครับ